สวัสดีนะคะ นักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูอีกนะคะ ในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ คงจำได้นะคะคุณครูชื่อคุณครูฉวี แพนสมบัตินะคะ วันนี้คุณครูจะสอนการลบโดยการเอาออก นักเรียนทุกคนคงจะเข้าใจ ในการลบการลบคือการเอาออกนะคะ ที่เราเรียนมาครั้งที่แล้วนี่คือการบวกการบวกคือการเอามารวมกัน มันจะเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ถ้าการลบมันจะเป็นการ เอา มีอยู่แล้วเอาออกไปเท่าไหร่ เราก็จะ มา นับจำนวนที่เหลือนะคะ อย่างเช่นวันนี้นะคะ คุณครูมีตะกร้า ตรงนี้ก็จะมีไข่ ทั้งหมด เช่นนะคะ มีไข่ทั้งหมด10ฟองนะคุณครูยกตัวอย่าง ไม่ ถ้าอย่างนั้นก็ลองนับดูนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มีไข่ทั้งหมด10ฟองนะคะ ทีนี้ สมมุติ คุณครู จะนำไข่5ฟองเพื่อจะไปทำ เป็นอาหารในมื้อนี้นะคะ คุณครูจะก็คิดไว้ว่าจะ เอาไข่ไปเจียว5ฟองนะคะ คุณครูก็จะออกไปเท่าไหร่นะคะ เอาออกโอเคค่ะ ออกไป5 1 2 3ใส่ตะกร้าสีม่วงนะคะ4 5เพราะฉะนั้นเอาออกไปแล้ว5ฟองนะคะ คุณครูเอาไว้เพื่อจะไปทำอาหารตรงนี้นะคะ ทีนี้ เราอยากรู้ว่าเมื่อกี้ไข่ทั้งหมดมีเท่าไหร่นะคะ10ฟองโอเคค่ะ10ฟองไข่ทั้งหมดมี10ฟองแล้วคุณครูนำไป เจียว กี่ฟองนะคะ5ฟองค่ะ5ฟองเพราะฉะนั้น มันเป็นการที่มันนักเรียนคิดว่ามันยังคงเหลือเท่าเดิมไหมลูก โอเคค่ะไม่เท่าเดิมแน่นอนเพราะเราเอาออกไป5ฟองใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราอยากรู้ว่า เราเอาออกไป5ฟองก็คือการ ลดลง คือการลบคือการเอาออกนะคะเพราะฉะนั้นอยากรู้ว่าไข่ที่อยู่ใน ตะกร้าเหลือเท่าไหร่ ดูด้วยกันนะคะ ช่วยคุณครูนับค่ะ1 2 3 4 5เห็นไหมคะ มันเหลือไม่เท่าเดิมอยู่แล้ว เพราะเมื่อกี้เรานับกันแล้วว่ามีไข่ทั้งหมดอยู่เท่าไหร่คะ โอเคค่ะ10 ฟอง มีไข่ทั้งหมดอยู่10 ฟอง พอเราเอาออกไป5มันก็จะเหลือ5เพราะฉะนั้นเขียนประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้บอกว่า10ก็คือ1กับ0เป็น10นะคะ ลบด้วย5เท่ากับ5คำตอบก็คือเหลือ5ฟองนะคะ ถ้าอย่างนั้นแล้ว อันนี้คุณครูยกตัวอย่างเพื่อจะให้นักเรียน ได้ดูว่าการลบคือการเอาออก แต่ต่อไปเราจะมีคลิปวิดีโอที่จะให้นักเรียนได้เรียนรู้เพิ่มเติม ในบทที่3นี้นะคะ ใน หน่วย บทที่3การลบจำนวน2จำนวน ที่ตัวตั้งไม่เกิน10นะคะ ในจำนวนนี้ค่ะ นักเรียนเมื่อกี้ยกตัวอย่างให้นักเรียน พอเข้าใจแล้วนะคะ ทีนี้คุณครูจะพานักเรียน ไปเรียนเพิ่มเติม นักเรียนทุกคนพร้อมที่จะไปเรียนรู้เพิ่มเติมหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะ อ๋อเราพร้อมแล้ว เราก็เป็นไงลูก เตรียมตัว เตรียมใจให้พร้อม ไปเรียนกันเลยค่ะ
การลบ
ส้ม5ผล มังคุด7ผล มะม่วง4ผล สับปะรด2ผล โอ้โห สวนผลไม้ของเรานี่มีผลไม้เยอะจังเลยนะคะคุณพ่อ
ใช่แล้วจ้ะ เดี๋ยวพ่อจะแบ่งผลไม้ไปให้คุณยายเสียหน่อยนะจ๊ะ เริ่มจากส้มก่อนเลยละกัน เรามีส้มกี่ผลจ๊ะพลอย
5ผลค่ะ
พ่อจะแบ่งไปให้คุณยายสัก3ผลนะ 1 2 3 ตอนนี้เรามีส้มเหลืออยู่กี่ผลแล้วจ๊ะพลอย
1 2 2ผลค่ะคุณพ่อ
เก่งมากจ้าลูกคุณยายชอบทานมังคุดเหมือนกันพ่อคงต้องขอแบ่งมังคุดไปด้วยอีกสักอย่างแล้วล่ะเรามีมังคุดอยู่ทั้งหมดกี่ผลจ้าพลอย
7 ผลค่ะ
งั้นพ่อขอแบ่งมังคุดจาก7ผลไปสัก4ผลนะจ๊ะ พลอยว่ามังคุด7ผลหยิบออกไป4ผลจะเหลือมังคุดอยู่กี่ผลจ๊ะ
1 2 3 เหลือมังคุดอยู่3ผลค่ะคุณพ่อ
พลอยเก่งมากเลยจ้ะลูกรู้หรือเปล่าเอ่ยว่าการนำจำนวนหนึ่งออกจากอีกจำนวนหนึ่งแล้วหาจำนวนที่เหลือหรือเป็นการเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนว่าต่างกันเท่าใดเขาเรียกกันว่าอะไร
การลบใช่ไหมคะคุณพ่อ
ใช่แล้วจ้าอย่างเมื่อกี้ที่พ่อมีส้มอยู่5ผลหยิบออกไป3ผลเหลือส้มอยู่2ผล นี่คือการลบนั่นเองจ้า พ่อจะลองวาดรูปให้ลูกดูนะจ๊ะการวาดรูปแทนของจริงนั้นเราเรียกว่าแผนภาพพลอยดูนะจ๊ะ มีส้ม5ผล หยิบออก3ผล เหลือส้ม2ผล
เอ๊ะ ทำไมคุณพ่อต้องเขียนเส้นประล้อมรอบจำนวนส้มที่หยิบออกไปด้วยล่ะคะ
เพราะว่าการเอาออกหรือการทำเครื่องหมายแสดงการเอาออกนั้นเวลาที่เราเขียนเป็นแผนภาพเราจะล้อมสิ่งที่เอาออกด้วยเส้นประพร้อมทั้งเขียนลูกศรให้หัวลูกศรชี้ออกนอกวงอีกด้วย หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือทำเครื่องหมายกากบาททับสิ่งที่เอาออกไปอีกด้วย
โอ้โห นอกจากคิดจากการนำของออกไปจริงๆแล้ว แผนภาพยังทำให้หาจำนวนที่เหลือจากการลบได้ดีเลยนะคะเนี่ย ลอยต้องฝึกบ่อยๆแล้วล่ะ
ใช่แล้วจ้ะลูกพ่อว่าเราไปแบ่งผลไม้ให้คุณยายกันต่อดีกว่า
ค่ะพ่อ
มะม่วง4ผลหยิบออกไป3ผลเหลือกี่ผลจ้ะพลอย
1ผลค่ะ
เก่งมากจ้ะ
4เอาออกไป3ก็เหลือ1ไงคะคุณพ่อ
เก่งมากจ้ะลูกเรามาแบ่งสับปะรดให้คุณยายกันดีกว่าจ้าผลไม้สุดท้ายแล้วไหนพลอยลองทำให้พ่อดูสิจ๊ะ
สับปะรดมี2ผล แบ่งให้คุณยาย1ผล 2เอาออก1เหลือ1ถูกไหมคะคุณพ่อ
ถูกต้องแล้วจ้ะพลอยเก่งมากเลยลูก
เพื่อนๆเป็นอย่างไรกันบ้างคะ เรื่องการลบสนุกไหมเอ่ย พลอยว่าเราไปฝึกฝนการลบจำนวนเหล่านี้กันดูดีกว่าค่ะ ช่วงฉายเดียว ตอนข้อไหนกันแน่
น้องๆมาช่วยกันเลือกแผนภาพที่ตรงกับข้อความต่อไปนี้กันนะคะ จงเลือกภาพ ให้ตรงกับข้อความที่กำหนดให้ 5 เอาออก 2 เหลือ 3 6 เอาออก 2 เหลือ 4 4 เอาออก 3 เหลือ 1 7 เอาออก 5 เหลือ 2 8 เอาออก 4 เหลือ 4
สวัสดีค่ะคุณยาย พลอยและคุณพ่อจะนำผลไม้ไปฝากคุณยายวันนี้นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเพื่อนๆ ฝึกลบเลขกันสนุกสนานเลยละสิ ตอนนี้พลอยและคุณพ่อคงต้องขอตัวไปเยี่ยมคุณยายก่อนแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน เรียนรู้จากคลิปที่คุณครูสอนนะคะ นักเรียนคงเข้าใจมากขึ้นนะคะ นักเรียนที่เข้าใจแล้วทำงาน คุณครูให้ทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 72 นะคะ ถึงประมาณหน้าที่ 75 นะคะ ตรงนี้เป็นจะมีแบบฝึกหัดให้นะคะ อย่าลืมนะคะ ในหน้าหนังสือ ตรงนี้นะคะ ในแบบฝึกหัดลูกในแบบฝึกหัดนะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัด แล้วก็คนที่ทำเสร็จแล้วก็ส่งในไลน์กลุ่มเราก็ได้นะคะ ส่งให้คุณครูดูด้วยก็ได้ครูจะตรวจให้นะคะ สำหรับวันนี้การ เรียนทางออนไลน์ของเราคุณครูก็คงมีแค่นี้นะคะ เอาไว้ในคลิปต่อไปแล้วคุณครูจะ มาสอนมาไอ้นี่ อีกนะคะสำหรับวันนี้ก็คง จบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย